ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับมังงะเรื่องนี้คลิปที่แล้วที่ผมเพิ่งลงไปเนี่ยก็มีคนชอบแล้วคอมเมนต์ขอกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ย ผมก็เลยทำตอนใหม่ออกมาให้เร็วและก็ยาวจุใจกันไปเลยนะครับ สำหรับ EP หน้า ถ้าอยากจะให้ผมเนี่ย ทำเร็วๆและก็ยาวๆแบบนี้ ก็ขอฝากคนละไลค์คนละคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ในการทำมังงะเรื่องนี้จนถึงตอนล่าสุดหน่อยนะครับ ถ้าคนไลค์เยอะคนคอมเมนต์เยอะเนี่ย ผมก็จะทำตอนต่อไป ออกมาให้เร็วๆแล้วก็ยาวแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้เนี่ย งั้นเราไปเริ่มคลิปกันเลยดีกว่า Let's go ฮาวฮาว ดูอะไรอยู่หรอท่าทางดูจริงจังมากเลย เหม่อลอยตั้งแต่เพิ่งกลับมาเลย เหม่อไม่มีอะไรพี่ฉินฉิน ผมเขียนโครงร่างความคิด ยังยุ่งกับฉันอีก เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายที่ไม่มียารักษาจริงๆโอเค เลิกยุ่งกับชาม นายสามารถซ่อมและส่งกลับมาให้ฉันได้ เดี๋ยวก่อนฉันสับสนนิดหน่อย เธอหมายถึง100 ล้านใช่ไหม แต่งงานกับนายคนดื้อรั้นและซุกซน ฉันพร้อมให้ทุกอย่างในครอบครัวพังโดยนาย เอ๋ ให้ฉันลงจากรถ ครอบครัวของเธอไม่ได้อาศัยอยู่ที่นี่ เธอปล่อยฉันลงสถานีข้างหน้า เป็นเด็กดีไม่ต้องคิดหาเงินฉันจะสนับสนุนนายเอง คุณเว่ยคุณจ่ายให้ฉันเท่าไหร่ก็ได้ แล้วฉันจะจ่ายเงินคืนส่วนต่างที่เหลือนั้น ขอขอบคุณที่ขับรถพาเรากลับบ้านในวันนี้ วีแชทหมิ่นเย่หัว จางฮาวฉันถึงบ้านแล้ว จางฮาวอย่ากลัวเหวยหนานฉันจะช่วยนายเอาชนะเธอ เย่หัวอย่าคิดมาก เราจะอยู่ห่างจากเธอต่อจากนี้ไป แต่ก็ยังขอบคุณเธอที่อยู่เคียงข้างฉันเสมอมา ครั้งหน้าเราออกไปกินอาหารดีๆด้วยกันนะ ฮ่า นี่มันเกิดอะไรขึ้นวันนี้เนี่ย ฉันถูกลักพาตัวโดยไม่มีเหตุผล แล้วก็ทะเลาะกันครั้งใหญ่ และก็ปฏิเสธโอกาสใช้หนี้ ฮาวฮาว เธอกำลังจะถ่ายทอดสดเหรอ เธอดูเหนื่อยๆนะ ให้พี่สาวนวดให้ก่อนดีไหม ถ้างั้น ขอขอบคุณพี่ฉินฉิน เมื่อเร็วๆนี้ ห่าวห่าวดูเหมือนจะสนใจที่จะทำเงินมากขึ้น แต่หนุ่มน้อย อย่าหักโหมเกินไป พี่สาวของเธอจะรู้สึกลำบากใจถ้าเธอหมดแรง เทคนิคของพี่ฉินฉิน เป็นมืออาชีพเกินไปแล้ว เธอใจดีมาก ฉันไม่อยากขยับออกจากตรงนี้เลย เฉียนซิน มาที่ห้องของเธอ แม่ ดูเหมือนว่าพี่ไม่สามารถนวดให้ห่าวห่าวต่อไปได้แล้ว ไม่เป็นไรพี่สาว พี่ไปเถอะ แม่ จางเฉียนชิน ไหนอธิบายให้แม่ฟังสิ นี่มันคือหนังสือประเภทไหนกัน อะ นี่คือหนังสือของเพื่อนหนู แม่อย่าเข้าใจผิด อ้าว แล้วทำไมหนังสือของเพื่อนลูกคนนั้น ถึงไปโผล่บนเตียงของลูกล่ะ เธอนึกสนุก จึงแอบวางหนังสือไว้บนเตียงหนู เพื่อที่ต้องการแกล้งหนู เฉียนชิน ทำไมลูกถึงไม่หาแฟน ลูกคงจะไม่ได้เป็น ไม่ใช่ หนูไม่ใช่จีจี้ กางเกงในของผู้หญิงเหรอ น่ะ นี่คือ แม่ ฟังหนูอธิบายก่อน หยุดพูดไร้สาระ ลูกรีบหาแฟนดีกว่า ไม่อย่างนั้นแม่จะตีลูกให้ตาย เฮ้อ แผนผ่านไปได้ด้วยดี เติมเชื้อไฟให้ลุกโชนอีกครั้ง เมื่อความสงสัยของแม่กลายเป็นความเชื่อมั่น ความรักของฉันที่มีต่อฮาวฮาวจะไม่ถูกเปิดเผย ฮ่า ฉันเหนื่อย พอฉันเข้ามาในโรงเรียน ฉันก็ถูกคนกลุ่มหนึ่งวิ่งไล่ จางฮาว เทพชาย เทพชายอยู่ข้างใน เราต้องการพบเทพชาย คนพวกนี้ บ้าไปแล้วเหรอ ไม่ต้องกังวลทูลหัว บริการของเราจะปกป้องนายเอง พี่หาว ในที่สุดพี่ก็มา ในที่สุดหมายความว่ายังไง ฉันไม่ได้ขอวันหยุดสักหน่อย พี่หาว พี่เป็นนักเรียนที่ดี พี่จะไม่ขอลาง่ายๆ ฉันยังกังวลว่าพี่จะป่วย ดังนั้น ฉันจึงวางแผนไปหาพี่ที่บ้าน ฉันได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้ ฉันก็เลยขอพักผ่อนอยู่บ้านหนึ่งวัน ไม่คิดเลยว่าพี่ฉินฉินก็จะพักผ่อนอยู่ที่บ้านหนึ่งวันเช่นกัน ฮาวฮาว มาลองหมูตุ๋นของพี่สิ ฮาวฮาว นี่คือคอนโซลเกมที่เพิ่งซื้อมาใหม่ของพี่ เธออยากเล่นด้วยกันไหม ฮาวฮาว กระดุมด้านหลังของพี่เหมือนจะหลุด ช่วยพี่สาวหาที่สิ อยู่บ้านทั้งวัน ได้ประโยชน์เต็มๆ พี่หาวกำลังคิดอะไรอยู่ สีหน้าดูชั่วร้ายนิดหน่อย ไม่มีอะไร ฉันแค่นึกถึงสิ่งที่มีความสุขนิดหน่อย ฉันเห็นพี่ live stream เกม พี่หาว พี่ทรงพลังมาก ด้วยความแข็งแกร่งของพี่แล้ว พี่สามารถปราบปรามผู้หญิงกลุ่มหนึ่งได้ พี่เก่งกว่านักร้องน่ารักคนนั้นมาก นายยังดูการถ่ายทอดสดของฉัน นายไม่ชอบดูเกมไม่ใช่เหรอ สำหรับพี่หาวนั้นแตกต่างออกไป พี่หาวน่าทึ่งมาก และเย่หัวก็ถูกฉันลากไปดูด้วย ฮิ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  เอ๋ อรุณสวัสดิ์ฮาวฮาว เย่หัว เธอไปทำอะไรมาน่ะ ทำไมขอบตาของเธอถึงค้ำขนาดนี้ เธอไม่ได้นอนเหรอ ฉันดูบันทึกการถ่ายทอดสดย้อนหลังของนายทั้งหมด จนลืมนอนน่ะ หา ไม่ว่าเธอจะชอบมากแค่ไหนก็เถอะ แต่เธอก็ไม่สามารถดูมันได้ทั้งคืน เย่หัว เธอเป็นแฟนตัวยงของพี่หาวจริงๆ ฉันรู้สึกดีใจที่ได้ดูวิดีโอไลฟ์สดของนายหลังเลิกเรียน กว่าจะรู้สึกตัว ก็ตอนเช้าแล้ว เย่หัว ต่อไปอย่าทำแบบนี้อีกนะ ไปนอนพักผ่อนสักหน่อยเถอะ ฉันเข้าใจแล้ว ทีหลังฉันจะระวังนะ พี่หาวคืออาหารใจของพวกเรา หายใจเข้า ฉันต้องการด้วย ฉันไป พี่หาว วันศุกร์มีเรียนว่ายน้ำ ไปซื้อชุดว่ายน้ำกัน พี่หาว ชุดว่ายน้ำใหม่ดูดีไหม ชุดว่ายน้ำเหรอ พี่หลงห้ามใส่ชุดว่ายน้ำแบบนี้เด็ดขาด ได้สิ ฉันจะไปกับนาย และก็เป็นอันตัดจบมังงะเรื่องนี้ในตอนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบมังงะเรื่องนี้แล้วอยากจะให้ผมเนี่ยทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆ ผมก็ไม่ขออะไรมากครับ ผมก็ขอทุกๆท่าน คนละ1ไลค์1แชร์ Subscribe 1กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ในการทำมังงะเรื่องนี้ จนถึงตอนล่าสุดหน่อยละกันนะครับ ถ้าไลค์เยอะคนคอมเมนต์เยอะเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆเลยละกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ